ครับสวัสดีครับรถ CBC Auto Care โคราชนะครับ วันนี้นะครับรถ Honda HR-V ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสไลด์ไปส่งรถถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าขอพิเศษนิดนึงนะครับ เป็นลูกค้าประจำเราด้วย คือลูกค้าบอกว่าซื้อรถเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่นะครับ แล้วนำมาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับเรา หลังจากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเสร็จ เดี๋ยววันนี้เราจะสไลด์ไปส่งถึงงานฉลองวันเกิดจนถึงที่บ้านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเตรียมพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ
Happy, happy birthday to you. Ooh, happy, happy birthday to you. Blow out the candles, turn off your mind.
นะครับ ตอนนี้เรากำลังรอเอารถเข้าไปเซอร์ไพรส์ในงานนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราซุ่มรอลูกค้าส่งสัญญาณให้เราเอารถเข้าไปส่งมอบนะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์เจ้าของวันเกิดเลยนะครับ
And the night until morning begins. Ooh, happy, happy birthday to you. Ooh, happy, happy birthday to you. Blow out the candles.
ครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ วันนี้บิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับวันเกิดนะครับคุณแม่ของลูกค้าเราพี่ออฟนะครับเอามาเซอร์ไพรส์ที่งานวันเกิดเลยนะครับ วันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ด้วยความปลาบปลื้มนะครับ ครับฝากนะครับหากใครอยากใช้บริการของ CBC เราแบบนี้นะครับ นอกจากการดูแลรถแล้วก็รถสไลด์แล้วก็การปกป้องสีรถนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Birthday to you.